สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะผลิตสารดีนะคะ ก็พาท่านมาเที่ยวชมเมืองเชียงใหม่กันอีกหนึ่งวันนะคะ คลิปนี้นะคะเราเปิดกันตอนเช้าด้วยการไหว้พระขอพรรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ก็คือพามาไหว้พระขอพรที่วัดโลกโมลีค่ะ อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นี่เองค่ะ วัดนี้นะคะมีความสวยงามในสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องโบราณนะคะ มีความโบราณแล้วก็สวยงามแบบล้านนาเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะเห็นไหมคะ วัดนี้มาสะดวกสบายมากเลยค่ะเพราะอยู่ริมถนนในตัวเมืองนะคะ ก็ก่อนจะเข้าวัดก็มีคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ เมื่อสักครู่นี้เห็นมีทัวร์จีนมากันหลายคันรถบัสเลยค่ะ มากันเป็นทัวร์หลายทัวร์มากเลยทัวร์จีนนะคะ นี่ค่ะ มี ท้าวเวสสุวรรณสองด้านเลยค่ะ เฝ้าประตูเข้าวัดนะคะ ทางเข้าวัดคลาสสิกมากเลยค่ะเหมือนจะหลุดไปในนครวัดนครธมก็ใกล้เคียงนะคะแต่นี่เป็นล้านนาค่ะ มี ช้างเผือกนะคะคู่เมืองเชียงใหม่ รอต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีต้นโพเงินโพทองนะคะ นี่เป็นสิริมงคลตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะแล้วดูสิคะ แค่ทางเข้าวัดก็ดูคลาสสิกมากเลยต้นโพเงินโพทองนะคะแล้วก็มี ทางเข้าวิหารค่ะวิหารสวยมากด้านข้างวิหารจะเป็นทรงแบบสไตล์ล้านนาเลยนะคะ รูปทรงล้านนาเลย เดี๋ยวเราถอดรองเท้าเข้าไปไหว้พระด้านในกันค่ะ เสาโบสถ์นะคะสังเกตว่าจะเป็นสไตล์แบบล้านนาแท้ๆของเชียงใหม่เพราะว่าเป็นเสาน่าจะเป็นไม้สักอะค่ะเพราะต้นใหญ่มากนะคะแล้วก็มีพระประธานนะคะที่เหลืองอร่ามแบบ เป็นเหมือนอายุน่าจะนานหลายสิบปีอะค่ะเพราะดูจากรูปทรงแล้วก็ ลักษณะของ ความวิจิตรงดงามของตัววิหารนะคะ เดี๋ยวเรามาไหว้พระ ขอพรกันค่ะ อะระหังปัจจัตตังยัตมาลานังนะมามิหัง ขอให้คุณพระคุณเจ้าปกป้องคุ้ม ครองดูแลรักษานางสาวสุภการอ้วนศรีนายหทัยอ้วนศรี นายสุพนัทอ้วนศรีและนางสาวสุวรรณีคงแก้วรวมถึงพ่อแม่พี่น้องบริวารของข้าพเจ้าทุกคน คิดดีรักข้าพเจ้าอย่างแท้จริงมีความอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้ FC ก็มีความร่มเย็นแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเลยที่รายล้อมข้าพเจ้า แข็งแรง ดีปังปังปัง ค่ะหลังจากเราไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปชมเจดีย์ค่ะ เพราะว่าวิหารที่นี่มีความสวยงาม แล้วก็มีลักษณะเป็นแบบโบราณที่ไม่ค่อยเหมือนกับ วัดที่อื่นนะคะแล้วก็แตกต่างจากวัดพระธาตุบนดอยสุเทพ คือเป็นคนละสไตล์ถึงจะเป็นล้านนาเหมือนกันแต่ก็ออกแบบคนละแบบกันนะคะทางนี้จะดูคลาสสิก โบราณนะคะ แล้วก็มีเจดีย์ด้านหลังนะคะที่แบบเก่าแก่มากถ้าไม่เอ่ยชื่อนะว่าเรามาเชียงใหม่นะนึกว่าอยู่แถวสุโขทัยหรืออยุธยาเลยค่ะ นั่นค่ะดูด้านข้างพระวิหารกับเจดีย์เห็นไหมคะ เนาะเหมือนไปอยุธยาหรือไปสุโขทัยเลย แต่ส่วนของรูปทรง วิหารเนี่ยค่ะสังเกตว่าจะเป็นทรงโบราณแม้แต่หลังคาเนี่ยค่ะยังใช้วัสดุ แบบโบราณแท้ๆเลยอะค่ะที่เรียงหลังคา กระเบื้องแบบเป็นชั้นๆๆๆเป็นอันๆๆๆนะคะ นะแล้วก็ด้านข้างที่สนามหญ้านะคะเป็นปีนักษัตริย์12ราศีนะคะเห็นไหมใครเป็น ชวดฉลูขานเถาะวอกละกาก็ ชมกันนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ นี่เขารู้จักตัวนี้เมื่อวานขึ้นไปวัดพระธาตุดอยสุเทพ FC จำได้ไหมคะเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามอมค่ะ เขาเรียกตัวมอมก็คือเมื่อวานที่ขึ้นไปบนดอยสุเทพอ่ะตัวมอมที่เฝ้าหน้าวิหารของพระเจ้ากือนาเนี่ยอีกตัวหนึ่งอ้าปากอีกตัวหนึ่งหุบปากแบบนี้ค่ะ แต่ที่วัดนี้หุบปากกันหมดเลยนะคะตัวมอมเฝ้าที่บันไดสองด้านเลย นี่ เดี๋ยวเราจะเคาะระฆังให้ ทุกคนทุกท่านนะคะอุ๊ยอันนั้นน่ารัก ดังดังดังกันนะคะชื่อเสียงโด่งดังในทางที่ดี3 ทีโอ้โหดังดีจริงๆเลยค่ะ กลางวันจริงๆนะ มัมลูกรักมอมลูกรักของแม่อ่ะ เมื่อกี้เห็นมีคน ยกช่อฟ้าไม่รู้ส่งน้ำพระหรือเปล่า นี่ทางเข้าเจดีย์นะคะ เห็นแล้วสวย อุ้ยนี่มี คนก็อ๋อสรงน้ำพระ แล้วก็ชักรอกขึ้นไปค่ะอุ้ยเดี๋ยวเราพา ทุกท่านไปสรงน้ำพระกันดีกว่า ช่วงนี้ทางเชียงใหม่น่าจะเป็นเทศกาลสรงน้ำพระ เพราะว่าเมื่อวานขึ้นไป บนดอยสุเทพนะคะ ก็สรงน้ำพระกำลังทำเครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์ในการชักรอกน้ำแต่ที่เนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระมหาพรหมทางด้านหน้าวัดค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ก็มีคำสอนนะคะ ในเชิงพระนะคะว่าปล่อยก็วางว่างก็เบานะคะเอาก็หนักก็คือหมายถึงว่าถ้าเราปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยชีวิตเราก็จะเบาไม่มีทุกข์แต่ถ้าเราปล่อยถือไว้จนหนักเนี่ยมันก็จะลำบากนะเป็นทุกข์เนาะ ด้านนี้เจ้าแม่กวนอิมค่ะ คนจีนถึงมากันเยอะไงเพราะคนจีนส่วนใหญ่นับถือเจ้าแม่กวนอิมเมื่อเช้ามาไหว้ตรงนี้กันเต็มรวมถึงคนไทยด้วยนะคะ สาวๆมาเยอะมากเลยขอบอก นะคะแล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนเป็น เจ้าพระยาเจ้านครเชียงใหม่นะคะ ที่เขาสร้างเป็นอนุสาวรีย์เป็นที่ระลึก เนี่ยค่ะ พระนางจิรประภามหาเทวีกษัตริยาแห่งล้านนานะคะ พระนางจิรประภา ใช่ที่เป็นที่มาของชื่อสนามกีฬาเหรอจิรประภาป่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาไหว้ขอพรนะคะนานๆทีถึงจะเจอ เจ้าเมืองที่เป็นผู้หญิงนะคะคือเป็นกษัตริยาคือเป็นกษัตริย์ผู้หญิงนะคะ มหาเทวีพระนางจิรประภา วันทามิศิลสาสัทธาโสตีพระวันตุเมข้าพเจ้าขอไหว้พระนางจิรประภาด้วยความเคารพ นอบน้อมยิ่งขอความสุขสวัสดิ์จงมีแก่ข้าพเจ้าในกาลเวลาทุกเมื่อเทอญและขอให้มีความสุขสวัสดิ์ความสุขความดีปราศจากทุกข์มีความปลอดภัยทั้งปวงให้แก่สามีข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้าญาติพี่น้องข้าพเจ้าทุกคนรวมถึง FC ทุกท่านในช่องผลิตสาระดีให้มีความสุขค่ะเจ้าพระคุณ ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็พามาเยี่ยมชมนะคะทุกๆที่ในวัดโลกโมลีแล้วนะคะรวมถึงด้านหน้าที่เป็นองค์ท้าวมหาพรหมนะคะ โอกาสต่อไปเราจะพาไปเยี่ยมชมที่วัดอื่นที่สวยๆในตัวเมืองเชียงใหม่อีกค่ะรอติดตามชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ